สวัสดีครับและวันนี้ก็วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมหกเจ็ด นะครับ ซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมนะครับในการเล่นคอนเสิร์ตนะครับเพื่อการกุศลนะครับทอดผ้าป่านะครับวัดหลุมหินนะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็มีพี่น้องนะฮะ นักดนตรีนะครับหลายๆคณะหลายๆวงนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับสร้างความบันเทิงนะครับให้กับพี่น้องชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญกันนะครับที่วัดนะฮะส่วนผมเองก็รอคิวนะฮะ <laughs> นานหน่อยนะครับตอนนี้ก็กำลัง ทอดผ้าป่านะครับเดินรอบโบสถ์อยู่นะครับซึ่งเป็นวัดใหม่นะครับซึ่งกำลังที่จะ หางบประมาณในการก่อสร้างนะครับ ศาสนสถานต่างๆในบริเวณวัดนะครับซึ่งพื้นที่ก็ดีมากนะครับในพื้นที่แห่งนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มบรรเลงกันแล้วนะฮะ <laughs> แหมบรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็วงแรกก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับส่วนผมก็นอนรอนะครับแม่ไปตั้งแต่เก้าโมงนะฮะตอนนี้อ่ะก็ผ่านมาอีกหนึ่งงานครับหนึ่งงานที่แสลงโทนจบไปด้วยงานอย่างดีนะครับแม่มีแต่งานบุญครับช่วงนี้งานผ้าป่า